มีคนเข้ามาแซะบอกว่าไหนบอกว่าทักษิณหนีไปแล้วทำไมยังอยู่ล่ะอ๋อ จิกเรียกกูซะด้วยมึงเรียกกูว่าด็อกเตอร์มาริกาค่ะอย่ามาทำตีสนิท มึงเรียกกูว่าด็อกเตอร์มาริกาดูหน้านี่มึงดูหน้ากูนี่ อย่ามาเรียกกูอย่างอื่นมึงเรียกกูว่าด็อกเตอร์มาริกาค่ะกูไม่ได้สนิทกับพวกมึงขนาดนั้น โอเคนะจบเนาะโอเคค่ะนั่นแหละอ่ะทีนี้กูจะบอกมึงอีกนะคะถ้าเกิดมึงจะโง่ต่อก็แล้วแต่นะเออ นะคะ มันไม่หนีก็ดีแล้วไง มันไม่หนีก็ดีแล้วไง ถ้าใครจะสงสัยว่ามันจะหนีทำไมจะไม่ทำไมจะไม่น่าสงสัยล่ะ ก็วีซ่าไม่ได้ไง ไปขอใครก็ไม่ได้ไงออกช่องธรรมชาติก็ออกไม่ได้ไงเขากักไว้หมดไงไปติดคุกก็ดีแล้วไง ก็ไม่ต้องหนีไง ก็จะไปหนีทำไมล่ะถูกไหมล่ะก็ไม่ต้องหนีไงไม่หนีก็ดีแล้วไง เออไม่หนีก็ดีแล้วไงขอให้ฉันเนี่ยนะ กูพูดจะจริงหรือไม่จริงมันเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึงเนี่ย กูส่วนกูจะพูดดร.มาริกาพูดแล้วมันจะเป็นจริงตามนั้นหรือไม่นี่เรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง ส่วนมันจะหนีหรือไม่เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของกู เข้าใจป่ะ มันไม่หนีก็ดีแล้วไง ส่วนกูจะพูดผิดหรือพูดถูกหรือมึงจะเชื่อกูหรือมึงจะไม่เชื่อกูเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู กูพูดว่ามันหนีแล้วมันไม่หนีมันเรื่องของมัน ส่วนกูพูดว่ามันต้องหนีมันเรื่องของกู แล้วทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้เรื่องของมึงด้วยเข้าใจไหม นี่ มึงไม่ต้องมามึงมึงไม่ต้องมาเขียนหรอก ไม่ต้องมานั่งเขียนอะไรวุ่นวายวุ่นเวอหรอก ข้อที่หนึ่งจะไปอายทำไมขนาดคนชั่วช้า ป่วยทิพย์ เจ็บทิพย์ ส่วนลูกก็เข็นเตียงออกมาก็โกหก ขาดจริยธรรม นอกจากนั้นแล้วไอ้คนที่มัน คิดชั่วทำลายชาติมันยังไม่มีความละอายเลย การที่เราเนี่ยจะพูดว่ามันหนีหรือไม่หนีเราจะมานั่งอายทำไม คนดีๆอย่างเราเนี่ยเราจะมานั่งอายทำไมคนชั่วๆมันยังไม่อายเลยแล้วคนดีๆอย่างกูกูจะมานั่งอายทำไมควายควายอย่างมึงเนี่ยไปนับถือคนชั่วเนี่ยมึงยังไม่อายเลย มึงจะให้ดร.มาริกามานั่งอายอะไร ขนาดคนเนี่ยติดคุกเนี่ยแปดปีเก้าปีขณะเดียวกันลูกน้องติดคุกสี่สิบเอ็ดปีสี่สิบห้าปีรัฐมนตรีคนไหนของมันก็ติดคุกหมดโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองจนกระทั่งหนึ่งหมื่นล้านก็จะต้องไปชดใช้สี่หมื่นกว่าล้านก็ยังไม่ได้ชดใช้คอร์รัปชันแดกบ้านแดกเมืองเผาบ้านเผาเมืองทุกมันเนี่ยมันยังไม่อายเลยพวกมึงเนี่ยเป็นลูกกะโลกกับมันเผาบ้านเผาเมืองมาน้ำมันล้านขวดมาพวกมึงยังไม่รู้จักละอายต่อบาปเลยมึงยังไม่อายเลยแล้วพวกกูเนี่ยรุ่นอะไรกูจะต้องมานั่งอายแล้ว กูจะต้องอายทำไม มึงเป็นควายเนี่ยโง่ให้เขาจูงอะมึงยังไม่ละอายเลยไม่มีจะแดกก็ไปหาเขา ให้เขาจูงจมูกมึงยังไม่อายแล้วกูจะไปอายทำไม โอเคนะ จบข่าว สิบสามมิถุนาเนี่ยถ้ายังอยู่เนี่ยกูจะสาธุเลยกูจะท่องเลย พุทธังสรณังทักษิณมิธัมมังสรณังทักษิณมิสังฆังสรณังทักษิณมิกูจะท่องนะโมเลย โอเคนะตามนั้นนะอยู่ก็ดีจะได้เห็นมันติดคุกไง ทำไมล่ะโอ้โหถ้านาทีนี้มึงคิดว่าจะรอดเหรอทำไมล่ะอืม ไม่ได้ไปขออนุญาตศาลนะคะตอนที่ไปนอนชั้นสิบสี่อ่ะ ก็แปลว่ายังไม่ได้ติดคุกไง อยู่ก็ดีแล้วไงจะได้เห็นมันติดคุกไงก็ดีแล้วไง ระวังมันไปเชียงใหม่ก็แล้วกันระวังเลยล่ะระวังเชียงใหม่บินไปเชียงใหม่เมื่อไหร่ระวังเลย ทำไมล่ะออกสันทรายเลย ทำไมล่ะอืมตรงนั้นตะเข็บไทยใหญ่ไง ช่องธรรมชาติช่องใหม่ ไปตรงตะเข็บบ้านไทยใหญ่ก้าวไปอีกทีเป็นกะเหรี่ยงข้ามไปอีกนิดนึงเป็นว้าแดง ล่าสุดปรากฏว่าล่าสุดว้าแดงแม่งต้มหม้อรอแล้ว ต้มอะไรนะต้มหม้อรอเลย ไปเลยหนีไปเลยน่ะ โอเคนะคะ จบค่ะตามนั้นล่ะ